Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย
ไม่เจอกันนานแล้วนะ สวัสดีครับอาจารย์ แมกโนเลียได้รับข้อความทักทายทางไลน์จากเพื่อนเก่าคนหนึ่ง เราจึงพิมพ์ตอบกลับไปว่า เลิกเป็นนานแล้ว เป็นอันรู้กันว่าเราไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือน แต่เป็นมนุษย์อยู่บ้านแทน เขาเป็นเพื่อนเก่าวัยมัธยมปลาย ซึ่งนานทีปีหนจะทักมา ปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ คุยทีละสองสามประโยคแล้วก็เงียบหายไป เราไม่ได้สนิทกันมากนัก แต่คุยเล่นไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันได้ เพราะโต๊ะเรียนใกล้กัน เขาเป็นคนมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือเพื่อนๆ โดยเฉพาะการให้ลอกข้อสอบในวิชาที่เขาถนัด อย่างชีววิทยาและเคมี เราเรียนผ่านมาได้แบบไม่อ่านหนังสือหรือท่องตารางธาตุ ก็เพราะเพื่อนคนนี้แหละค่ะ ชีวิตอัปเดตประจำปีนี้ของเขาก็คือ เบื่องานแต่ลาออกไม่ได้ เป็นเดอะแบกประจำบ้านอยู่เหมือนกัน เขาว่ายิ่งโสดยิ่งไม่มีเงินเก็บ เจอกับตัวเองถึงรู้ ทุกวันนี้ทำงานจนเกือบเกษียณแล้ว ไม่มีหนี้สิน ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีอะไรเลย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความใจดีให้เพื่อนยืมเงินไปหลายบาท แต่ไม่ได้คืนสักบาท จึงคิดได้ว่าควรกลับมาคบเพื่อนเก่าจะดีกว่า ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาทักมาก็ได้นะคะ เราให้กำลังใจว่าดีแล้วไม่สร้างทรัพย์สินไม่หนัก ไม่ต้องกังวลว่าตายแล้วจะยกให้ใคร ไม่ต้องพยายามหาเมีย เพราะผู้หญิงยุคนี้ก็เลือกเหมือนกัน ยิ่งรู้ว่ามีแต่ตัวเปล่าๆ ไม่มีใครเอาแน่ วัยแกร่งภาระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือดูแลตัวเองให้ดี ห้ามเหนื่อย ยิ่งเป็นเดอะแบกด้วยแล้ว ถ้าล้มก็ล้มกันทั้งหมด หากเกษียณแล้วกลับมาอยู่บ้าน ไม่ต้องดิ้นรนไปอยู่ที่อื่นอีก ดูแลพ่อแม่เท่าที่พอจะทำได้ ถึงเวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่แล้ว ก็ค่อยจัดการชีวิตว่าจะทำอะไรต่อไป อยากทำอะไรก็ทำ ไม่มีใครห้ามแล้ว ไม่เจอกันนานแล้วนะ อยากเจอ เพื่อนว่า แมกโนเลียไม่รับปากและไม่คาดหวังว่าจะได้เจอกันอีกหรือเปล่า เจอหรือไม่เจอไม่สำคัญเท่านึกถึงกันบ้างไหม ในวันที่สุขหรือทุกข์ก็ตาม หากมีเสี้ยวหนึ่งที่ยังระลึกถึงกันในแง่ดี แล้วทักทายมา อย่างน้อยทำให้รู้ว่าต่างคนต่างยังมีลมหายใจอยู่ เท่านี้ก็ดีใจมากแล้วล่ะค่ะ